สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินตำหมักตองเด้อพี่น้องตำหมักตองแซบๆเดี๋ยวเอิ้นหมู่มากินนำก่อนมันจังสิแซ่บมากินนำกัน อันหมักตอง กับมะเขือเทศนี่ กินร่วมกันไปเลยเป็นผลไม้รวมนะคะตำหมักตองกินกับมะเขือเทศราชินี เพิ่นก็มีประโยชน์หลายเด้อค่ะหมักตองคือว่ากระท้อนเนาะนี่ ป้องกันไขมันเลวเพิ่นว่า
ลด
ป้องกันอ่ามะเร็งป้องกันเบาหวานนำ
ลดลด
ลดลดไขมันเลวเนาะ อันนี้ป้องกันมะเร็งป้องกันเบาหวาน อันนี้ก็มะเขือเทศ ราชินีนี่ เพิ่นก็ว่าป้องกันอ่ามะเร็งป้องกันเบาหวานคือกัน เฮ็ดให้ผิวพรรณงาม แก้โรคหัวใจนำเพิ่นว่า แซ่บแซ่บพี่น้องมามากินนำกัน อันนี้ก็อีหยังนี่ ไอ้หนังหนังปลาแซลมอนกรอบๆอันคือหนังกบแต่ว่าเพิ่นว่าหนังปลาแซลมอน
หนังหมู
อันนี้ก็
แคบหมู
แคบหมูนี่แคบหมู อันนี้ มะละกอ พันธุ์อิหยังฮอลแลนด์บ่เออมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ นี่ค่ะ นี่จัดเป็นกลุ่มผลไม้เลยพี่น้องมานี่ กินแซ่บๆนำกันมาพี่น้องมา ตำหมักตอง ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นตำกระท้อนเนาะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
ตอนนี้
ประโยชน์หลายเนาะมันผลไม้อันไทยเฮาก็ได้ บ่น่าเชื่อว่าสิมีประโยชน์หลายปานนี้ผลไม้แต่ละอย่าง แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
แซ่บเนาะ ในมันง่ายเลยเนี่ยสิเอาในให้เบิ่ง ในหมักตอง นี่ ในมันง่ายนี่ แต่ว่ากินหามลึกในมันเด้อพี่น้องเพราะว่าอัน หมักตองนี่มันสิมี ส่วนหนึ่งมันสิเป็นแหลมๆนะคะ ถ้าเลือดในเข้าไปนี่มันไปปักลำไส้สิได้ผ่าตัดได้พี่น้อง กินนี่พยายามอย่าเลือดในมัน ฝนตกหลายเนาะ ช่วงนี้ฝนตกดีดี
ตกไปจนฮอดมื้อใดเกาะเพิ่นว่า
อืม ก่อนกินเริ่มตัวล่ะ ก่อนกินแซบๆกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอชนในเด้อ อ่าหมอชนก็มีช่อง YouTube สองช่องเนาะค่ะเนาะ กดให้ทั้งสองช่องมันจะมีช่องสุขภาพกับช่องกินนี่แหละพี่น้อง ช่องสุขภาพกับช่องวิถีไทยเนาะ แม่นบ่ วิถีไทย
ช่องสุขภาพก็ช่องไทยมัสสาด
เออสุขภาพไทยมัจฉาชนทิชาทางชอบไทยมัจฉา
ช่องกินก็วิถีไทยอีสาน
ขอบแก้วเนี่ย อืม วิถีไทยอีสานมาสั่น เบิ่งร่องหนังปลาแซลมอนเบิ่ง ตอนแรกหมอชนคิดว่าเป็นหนังกบ อืม กรอบดีเนาะ
ตอนใหญ่ขนาดเลย
กินคำใหญ่ๆโหลดมันจังแซ่บ <laughs> วันนี้ไปตลาด ก่อนที่ไปตลาดก็ยากยากมากัดกัน <laughs> มากัดกันสนั่นอยู่
<laughs>
มาสิส่งมันไปร้านประลองอยู่ <laughs> ร้านประลองอยู่บนแม่
บนสแควร์
อะไรบนสุแคนนะ มันขึ้นนี่สนั่นอยู่พี่น้องโอ้ยแต่ยานแห้ง หมอชวนได้ยินเสียงอยู่ว่ามันเสียงเขาเขาจัดงานว่าวะ ว่ามันเสียงเขาจุดประทัด ว่ามันเขาจัดงานอีหยังวะ
อ้อ ยิงหลายปานนั้นบ่
โอ้ย
บ่ได้เบิ่งข่าว
ว่าเป็นเป็นร้อยคนแล้วร้อยนัดคนแล้ว
อืม
ขอแสดงความเสียใจกับผู้เพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะเนาะ ถือลูกหลานไผก็บ่อยากให้ถือ
เห็นลงข่าวว่าอุบลก็เลยว่าว้าวดังคือดังแนวนี้น้อบาดนี้อุบลเรา
อืม
<laughs> บ่เคยมีเรื่องจั่งซี้เลยเนาะ
อืม
เห็นบอกว่าติดคุกมาแม่นบ่
จักแล้ว
แบบ
กินกับข้าวกับน้ำ ไปเที่ยว ผู้เที่ยวมาเที่ยวก็ไปเที่ยวเลยเด้ ตลาดนัดมีของหลายหลายยามมื้อแลงกับข้าวกับน้ำก็หลาย เมื่อคืนนี่ฝนส่งสิตกก็เลยบ่ได้ไป
อืม
อร่อย อืม ห่วยคือว่าอันโอ้ยพระเจ้าจัดงานอีหยังคือจังบ่เห็นประกาศว่าซั่นดอก มันพระเจ้าจุดพลุ
อืม
ยังหูดับตับใหม่เลย
อืม บ่เคยมีเนาะ
อืม
ยิ่งหยังกระดอกกระเดีย
แต่ว่าอุบลเฮาเป็นเมืองน่าอยู่เด้
อืม
นานๆจะมีแบบนี้เนาะ
บ่เคยได้ยินเลยแหละ
อืม
ดวลปืนนี่
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ไปตรวจไปตาบ่มีอีกดอกพี่น้องมาเที่ยวโลดเด้อเมืองอุบล มะเขือเทศราชินีเพิ่นว่า โอ้ย อืม แซ่บเด้อพี่น้อง
ตักเอาสิกินง่าย
อืม มื้อนี้เน้นผลไม้ โอ้โห
มื้อนี้พี่ชนไปเอาหยังก่อนไปเอาไปเอาหวายติ
ไปเอาน้ำหวาย
น้ำหวาย
เออน้ำหวายอาจารย์เพิ่นเอามาฝาก
เอามาเฮ็ดหยังคะน้ำหวาย
น้ำหวายเอาไปบงต่อ ไปบงต่อ พวกตาบ่ตาฝ้าฟาง ตาบ่ค่อยเห็นหงนะจ้องจ้องคอมพิวเตอร์หลายนะ เพิ่นก็จะบงต่อแต่ว่าบ่ได้บงตาได้บงทางหลัง
อืมอืม
บงทางหลังตาแบบว่าเพิ่นว่ามันมีไอ้พังผืด เพิ่นก็ตัดเส้นพังผืดบัดนี้เราก็จะตาสว่าง
อืม อันนี้เป็นแผนไทยบ่คะ
มันเป็นแผนไทยค่ะ
อืมเป็น แต่เก่าคันเวลาเป็นต้อกระจกหรือหยังนี่เห็นแต่เพิ่นผ่าตัดกันเนาะ
อืมอืม
อันนี้มันมันจะดีขึ้นเลยบ่คะ
มันก็จะสว่างเลยก็ดีขึ้นแต่ก่อน ตาหมอชนนี่ ช่วงกลางคืนมันสิคล้ายๆแสงมันหอยนะแวบแวบแวบเวลามองมันสิแวบแวบแวบ หลังจากเพิ่นบงต่อให้แล้วเสียงแสงตัวนั้นสิบ่มีเลย
อืม
ดีอยู่เด้
ตาเฮามองดีบ่มันจั่งใด
ตาเขาก็มองชัดเจน บ่ว่าพวกอันบ่ว่าแต่ผู้เฒ่าเด้พวกจ้องคอมจังซี่นะ
อืม
จ้องคอมเยอะนานๆอืมไปบงเด้อ
หนู อืม คลินิกพี่ชนแม่นบ่
อยู่อยู่คืออย่างนี้พี่พี่ล่ะแต่ว่ามีหมออีกคนหนึ่งเพิ่นเฮ็ด หมออีกคนหนึ่งเพิ่นบง
เพิ่นมีหมอประจำคลินิกเพิ่นอีกผู้หนึ่ง ฟังว่าบงนี่เป็นตาเจ็บเนาะเจ็บบ่คะ
บ่บ่บ่มันสิมี จุดต่ออยู่ทั้งไหล่เฮานี่ล่ะมันสิเป็นเป็นจุดต่อเพิ่นก็สิสะกิดขึ้นมา คล้ายๆเป็นเส้นพังผืด เส้นพังผืดน้อยๆบ่เจ็บเออบ่มีเลือดออกเด้
บ่เจ็บเลย อืม อืม พวกแบบ พวกแพทย์ทางเลือกแพทย์แผนไทยนี่ดีเนาะบ่ต้องกินยา
อืม แม่น
แล้วก็บ่เจ็บปานใดเนาะ
จ้ะ แม่น
เดี๋ยวนี้แพทย์แผนปัจจุบันเพิ่นก็ ไอ้หมู่หนูเป็นหมอเนาะอยู่กรุงเทพ เพิ่นก็หันมาใช้วิธีแพทย์ทางเลือกแพทย์แผนไทยในการรักษาเจ้าของเองหลายขึ้นนะ
อืม
อืม เพิ่นเพิ่นก็อายุหลายๆพอๆกันกับหนูเนาะหมู่เรียนหนังสือมานำกัน
อืม
ก็สิแบบ สิกินยากินยามาเรื่อยๆเพิ่นก็สิบ่ค่อยอยากกินนะ
บางคนก็เป็นโรคไตเนาะกินยาหลาย
ค่ะ
เออบางอันนี้บ่บ่เหมาะสำหรับคนเป็นโรคไตบ่แม่นบ่บักตอง
แม่นแม่นแม่นเพราะว่ามันมีโพแทสเซียม
อืม อ
อ่ามีโพืแทสเซียมจะบ่บ่ดีกับคนเป็นโรคไตค่ะ
ม
มื้อนี้คุยกับหมู่ หมู่เป็นโรคไต อืม เป็นตาย้านเดะ
บ่
เสร็จแล้ว เลาว่า ไตเลาตอนนี้เลาต้องไปหาหมอประจำ ไอ้ไตผมตอนนี้ทำงานได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นหนูก็เลยปลอบใจเลาว่าโอ๊ะบ่แม่นแต่เจ้าดอกอั่นไตทำงานน้อยลงน่ะ
อืม
คนทั่วไปข้อยก็คือกันไตมันก็จะบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือจั่งแต่เราเกิดมาใหม่ใหม่แม่นบ่ แต่ว่าเลาบอกว่าไตเลานี่ อายุส่ำเลานี่น่าจะทำงานได้เหลือแปดสิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แปดสิบห้า
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ต่างกันหลายเลยเนาะตั้งสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบว่าฟังเลาเว้านี่ก็บ่ค่อยเข้าใจดอกเนาะเพราะว่าเลาก็ อธิบายตามหมอบอกเลา
อืม
เลาบอกว่าโปรตีนเลานี่มันมันจะเหมือนมันจะรั่วซึมออกจากไตนี่เข้าไปในกระแสเลือด
อืม
ซึ่งมันจะทำให้มีโปรตีนสูงเกินไปในกระแสเลือดมันอันตรายว่าซั่น
อื ม อืมอืมมันสาเหตุจากเกิดเนี่ยเกิดจากหยัง
ก็เลยต้อง ยังไม่รู้เขาเขาก็บ่ค่อยอธิบายเลาก็บ่รู้คือกัน และการที่จะปิดบ่ให้มัน
แล้วกินเข้มบ่
ไม่รู้ค่ะบ่รู้คือกัน พอดีหนูบ่ได้ถามเลาหลายย้านเลาบ่สำบายใจรู้แต่ว่าเลาสิไปหาหมอ
แต่ว่า อันกินเค็มก็มีส่วนเด้
แม่นอยู่ค่ะพวกโรคไตนี่
กินเค็มนี่มีส่วน
อืม
แต่น้ำก๋วยจั๊บคือว่าส้มตำนี่บางเทื่อก็เค็มเค็ม
มื้อหนึ่งไปกินหยังมาเนาะแซบแซบแต่ว่าเค็มเค็มอิหยังฮึพี่ชนคือจั่งเรากินเร็วๆนี่
ส้มตำบ่แม่นบ่ บ่
บ่แม่นบ่แม่น
น้ำก๋วยเตี๋ยวบ่
อืมก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืมเค็ม
อยู่ในซอยนี่ มื้อหนึ่งไปกินคือจั่งพอดีแซ่บเนาะ แต่ก็แต่ก็รู้สึกว่าเค็มนิดๆอีกมื้อหนึ่งไปกินเค็มเค็มก็เลยว่าเอ๊ะน้ำซุปก้นหม้อบ่ <laughs> เค็ม
ซอยเด้อพุ่นล่ะค่ะซอยทางไกลๆพุ่นล่ะค่ะ บ่เปิดเผยเดี๋ยวบ่สิว่า เพราะว่าเพิ่นว่า อั่นบางคนก็มักนัว ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ บางคนถ้าถ้าบ่นัวเพิ่นก็บ่กิน คนขายก็บ่ได้ขาย ต้องเฮ็ดให้รสเข้มข้นนะ
แต่เอาเอาอีหลีเดะส้มตำอยู่ไสก็บ่คือส้มตำอุบลส้มตำอุบลนี่
แซ่บบ่
บ่แม่ค้าเป็นหยังคือเฮ็ดคือกันเบิด คือรสเข้มมากเลยอะ เข้ม หนูว่ามันเหมาะสำหรับแบบว่าเอาข้าวเหนียวมาแล้วก็จ้ำนะ
อืม
เคยไปกินส้มตำนำยโสร้อยเอ็ดอิหยังนี่เขาเจ้าจะเฮ็ดนัวพอดีเดะ เป็นหยังอุบลเราคือกินเค็มบุนี่
เข้มข้น
เค็มมากเลย
เป็นบางเจ้าบางเจ้าก็บ่เข้มดอกบางเจ้าก็แซ่บ
มาก
อืม
นะ
เจ้าไปถือเจ้าเข้มที่นั่น
อืม
วันนี้ไปถือเจ้าแซ่บๆมีแต่เจ้าแซ่บๆเด้
<laughs> ไม่หนูอาจจะบ่กินเค็มก็ได้
อืม
ถึกนิดถึกหน่อยหนูก็ว่าเค็มล่ะ
ให้ถือปากคนหลายคนมันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็มักเข้มบางคนก็มักจางแต่ว่า ข้อสำคัญเราก็ต้องดูแลเจ้าของหั่นล่ะ
อืม
ถ้าว่าเรากินเค็มเราก็ กินผลไม้หลายๆกินผักหลายๆ
กินผักหลายๆ
อืม
บ่เรื่องสุขภาพนี่ก็ต้องระวังเดะ
อืม
คือบางคนกินประจำ อาจจะลิ้นลิ้นบ่ไวกับความเค็มจั่งซี้ก็จะบ่ค่อยรู้สึกว่าเจ้าของกินเค็มนะ กินไปทุกมื้อทุกมื้อก็ต้องระวังคือกัน
คือว่าอายุหลายขึ้นลิ้นบางบ่
แม่นค่ะ กินเผ็ดบ่ค่อยได้ แต่กี้กินเผ็ดเก่งกว่านี้เดะ
นี่แนวมันบ่เข้ม
ต้องตอนเป็นตาแซ่บขนาดเลยบักต้อง
อืม หน่วยหนึ่งมันก็ได้สองท่อนนะหมกตองเนาะ มันกลมๆเฮาอะมาจ้ำ ตัดครึ่ง ปลาแซลมอนเนี่ย แสดงว่าคนเอาเนื้อมันมากินหลายเนาะจังได้หนังหลายปานนั้น ฝนยังสิตกอีกเลย ดีใจนำ เขาอยู่ฝนมา เดือนนั้น ต้นเดือนกรกฎาเนี่ย เขาแห้งแห้ง
ดีแล้วล่ะหนูก็อยากให้เขาตกหลายๆอยู่ เห็นเขาเขาเจ้าแห้งแล้วสิตนเนาะ
อืม
เฮ็ดนาเมื่อยเมื่อยบ่มีน้ำตอนนั้น
ป่านมาชนก็แห้งแห้ง
หึ
หว่านไปปลูกหว่านไว้ก็แห้งแห้งว่าซั่นดอก กินหมากใหม่ก็อิ่มเป็นเนาะ
อืม
<laughs> ว่ามันว่ามันอิ่มปานข้าว ข้าจันคลิปนี้ก็จำไหนก็น่าค่ะเนาะอย่าลืมเด้อซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอชนนำในด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ